อ่า สูสีครับคู่นี้ครับสูสี มันทุกคู่นะครับ มันทุกคู่ครับ
ดีครับมันทุกคู่ถ้ามันทุกเม็ดเลยยุ่งเลย
อืมโอเค
อ่ะ ผู้ตัดสินครับอยู่ในดุลพินิจครับทีมไหนจะสลับเสื้อ อ่ะมาที่ หัวหน้าผู้ตัดสินครับมาอาทิตย์กับเจ้าดิววิทยวัฒน์
ทีมทีมหนองกักกันเตะคู่ไหนเนี่ยนะ
นะ
คู่ต่อไปนี่
ครับ
คู่ต่อไปเตรียมความหนองเลย <laughs> ฮะ ตกมานี่ว้ายเพิ่งจะได้สองแชมป์มามาตกรอบแรกเลยมัน <laughs> สองแชมป์เลยเนี่ย เออ <laughs> นี่กะว่าถ้าน้องได้แชมป์ที่เจริญราษฎร์ครับครั้งที่สามจะให้บัลลังก์ดอนะครับ ก็เลยทำไม่สำเร็จนะครับ อ่า
อ่ะ อ๋อ
นั่นเองกลับไปก็เป็นสีเขียวบอกแล้ว ย้ำดีกว่าสลับกันใส่คนละครึ่งเนาะ
อ่ะ ครับ
อ่าโอเคครับโอ้ย
อ่ะ เออ เออนั่น นั่นนั่นพอเห็นเบอร์โทร แม่บ้านก็พับไปก่อนเลยผิดหรือถูกไม่รู้หรอกพับไปก่อน อ้าว
มาอีกแล้วฝนนะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
อ่ะที่ นะครับในแต่ละสายนะครับที่หนึ่งนะครับในสาย A ก็มี สมปรารถนาไร่ใจทอง นะครับในสาย B ก็ที่หนึ่งในสายก็คือ มาดาม แปดแปดนะครับ แล้วก็ห้องเพื่อบังเอิญนี่ที่หนึ่งสาย C นะครับที่หนึ่งสาย D ก็คือธนวัฒน์รุ่งเรืองที่หนึ่งสาย E ก็คลินิก นายแพทย์วรชาตินะครับที่หนึ่งสาย F ก็คือบันคาเฟ่ มุมทะเลนะครับแล้วก็ในสาย G ที่หนึ่งในสาย G ยังไม่ได้นะครับ
โอมี่อีกสี่คู่ครับ
ที่หนึ่งในสาย H ก็คือ เค เค
น่าจะอีกประมาณสองชั่วโมงเสร็จ
นะครับเคเค นะครับมาดามน้องใบอานี่เจอกับกัลยาณนุชนะครับผลการจับสลากนะครับ
เดินทางอีกหนึ่งชั่วโมงครับ
บันคาเฟ่นี่เจอกับต้นซอยเก้า นะครับแล้วก็เหลือหา เอฟ ซี นี่ยัง ไม่มีคู่นะครับเพราะหาที่หนึ่งในสายยังไม่ได้ นะครับนพคุณนี่เจอกับ เค เค ในคู่สุดท้ายวันพรุ่งนี้นะครับ นะครับในรอบสิบหกนะครับ
โอ้ลมไหม
อ่ะ แจ้งไว้เป็นระยะระยะนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเอาเกมเดินครับเกมเดิน
นี่เตะเกมนี่นั่นนะ
มาทางฝั่งของ
เก็บเลย
พอเจริญทรัพย์ มา เป็นประตูหรือเปล่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้เอา
นี่ซองมันนะ ซองมันอยู่ใต้น่ะเอาไปเก็บเลย ให้มันเปียกหน่อยที่สุด
อ่ะ
นั่นนะ กุญแจเรือมันจ้อบ่ เออแล้วเอาไปเก็บเลย
อ่ะดูกันต่อครับดูกันต่อ โอ้ยสัตว์ลูกนี้แรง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 ออกไปครับออกไป อ่ะเดี๋ยวจะส่งไปไปทางที่จุดไลฟ์สดนะครับสลับสับเปลี่ยนภูมิติดภารกิจครับเนี่ย ภารกิจด่วนเลย ครับที่คนที่สองโทรตามครับ เออที่คนที่หนึ่งยังพอแก้ตัวได้ที่คนที่สองเนี่ยต้องไปนะ ไปตามนัดไปตามนัด อ่ะดูกันต่อครับ แม่ หลุงชัยโยตัดมาพอเจริญทรัพย์ ชัยโยครับตัดคืนมา แทงลูกนี้ลึกๆอ้าวออกครับออก ครับผม ขอบคุณครับคุณภูมิครับที่คนที่สองโทรมาครับต้องรีบไป แกบอกแล้วคนหน้าตาดีอย่างนี้จะไปเหลืออะไรล่ะ มีงานมีการทำด้วยแล้วก็หน้าตาดีด้วย ปากคอเราะร้าย ครับผมขอบคุณมากเอาแล้วครับมาด้วยทางฝั่งของแม่จับมา ไปกันต่อครับเป็นพอเจริญทรัพย์พอเจริญทรัพย์ ตัดมาตัดมา อ่ะ โอ้ย ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้
โอ้ชนเสาครับจังหวะนี้
อ่ะดูกันต่อครับดูกันต่อ เอาแล้วครับแทงลูกนี้แม่ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ นี่เป็นคู่ที่ยี่สิบเอ็ดครับ จบคู่นี้ก็จะเป็น
คู่ที่ยี่สิบสองชัวร์ๆนะครับถ้าอยากให้จบเร็วนี่เตะคู่ที่ยี่สิบสี่ก่อนเลยได้ไหม
ครับอ่า
<laughs> เหมือน ที่เขาว่ากันนั่นนะ
อ่า
เออมียี่สิบสี่คู่ก็เอาคู่ที่ยี่สิบสี่ก่อนเลยก็ไร
ครับอ่า
มันจะได้จบเร็วๆใช่
มันจะได้เช็คเร็ว ไม่เป็นไรครับต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมผู้เชียร์ที่อยู่รอบๆสนามนะครับโดยเฉพาะโดยผู้ใหญ่ใจยายก็ผู้ป่วยติดเตียง นะครับผู้ที่กำลังดูหนังดูละครอยู่ต้องขออภัย นะครับก็คิดว่าไม่ได้มีทุกวันนะครับเรามีกันแค่สองวัน
สองวันครับหนึ่งปีมีแค่สองวัน
ครับเออ ครับขออภัยมณีศรีสุวรรณด้วยนะครับเอาดูเกมกันต่อเอาแม่จิ้มลูกนี้เอาละครับจังหวะของ จริงเลยลูกนี้มา เจ้าดิวก็กดลูกนี้ยังไม่ได้ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับวิทยวัฒนารหัส
ปกตินี่เจ้าวิทยวัฒน์นี่จะไปเล่นให้นิคมนะครับนี่นี่ก็เล่นให้ต้นซอยเก้า
ครับ
แต่มารายการเจริญราษฎร์โอเพ่นคัพนี่ เล่นให้บ้านเกิดนะครับบ้านดงนะครับดงใหญ่
บ้านดงใหญ่นะครับเอามาดู สุมชัยโยสุมชัยโย จะได้เปิดขึ้นมาครับผู้รักษาประตู เปิดลูกนี้ขึ้นมาเอาแล้วยังอยู่จังอยู่พอเจริญทรัพย์ ตามเก็บบอลลูกนี้แม่ ครึ่งเวลาแรกครับครึ่งเวลาแรก ขอบคุณครับท่านผู้ชมขอบคุณครับท่านผู้เชียร์ครับ อยู่เป็นกำลังใจอยู่เป็นกำลังแรงใจนะครับนะ
คู่ต่อไปนี่น้องวินเนอร์นะป๋าครับพบกับกนกลัก
ครับน้องวินเนอร์
เอฟ ซี นะครับ
มา
เตรียมตัวด้วยน้องวินเนอร์กับกนกลัก เอฟ ซี
เตรียมความพร้อมด้วยนะครับเตรียมความพร้อมด้วยนะครับ อ่า ผู้ชมผู้เชียร์ที่มาก็นะครับ
สอ ซุ้มสอชัยโยฮะในชุดสีเขียวนะครับ
สมบัติของโรงเรียนก็อย่าไปแตะไปต้องนะครับเดี๋ยวมันจะสูญหายนะครับ
พอเจริญนะ พอเจริญทรัพย์นี่ในเอี้ยมสีเหลืองนะฮะ
เพราะว่าในบริเวณนี้ก็มีกล้องวงจรอยู่ประมาณแปดตัวนะครับก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับอย่าไปหยิบอย่าไปจับนะครับออของของใครของใครก็ห่วง นี่ก็นะครับบางทีอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์การศึกษาของลูกๆหลานๆ
ฟาว
ของหลวงนี่ ตกน้ำตกไฟไม่ไหม้นะครับ
ครับ
สิบปีก็ผุดขึ้นมาได้
ครับ
ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
ครับ อ่ะดูกันต่อครับดูกันต่อ
ใครเล่นของหลวงนี่ระวังเด้อ
อ่า
<laughs>
อ่าถ้าเรื่องของเอกชนเนาะเออ เอาดูกันต่อ
เฮ้ย
เอาแล้วครับแม่ เปิดลูกนี้ ยังอยู่ยังอยู่ครับนั่นดูแค่นี้มา เอาแล้วครับเริ่มมีโอกาสได้ส่องมีโอกาสได้ยิงกันนะครับทั้งสองฝากฝั่งแต่ยังไม่มีสกอร์ แต่ยังไม่มีสกอร์
โอ้ฝนค่อนข้างแรงครับ
อ่ะ ฝนไม่ไหวจะไม่มาครับท่านนรพัฒน์เพราะว่าฝนไม่มา อ่าตอนไหนว่าคุยกันแล้วว่าฝนไม่มา
อันที่จริงตกลงกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
อ๋อ
สงสัยไม่เข้าใจกัน
อ่าตกลงกันแล้ว
ตกลงกันแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
อ่าดูกันต่อครับดูกันต่อ อ่า
ก็ นะครับคณะกรรมการนะครับผู้ตัดสินนะครับ คนไหนที่อาจารย์สมคิดครับ เอาก่อนเลยเด้ออาจารย์ คนไหนที่ยังไม่ได้กินข้าวก็ เรียกมานะครับขาดเหลืออะไรก็บอกผมแล้วก็คณะกรรมการจัดการแข่งขันนะครับมีข้าวผัดมานะครับให้ มาแล้วมาแล้วนี่
อ่า
มายัง
อ่า
โอ้ยังยังยัง
ข้าวผัดข้าวผัดเป็นผัดสอง ข้าวต้มผัดแรกข้าวผัดเป็นผัดสองเอาดู
มายัง
จริงแล้วลูกนี้แม่
โอเค
ขอบคุณครับผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับคุณแม่ครัว นะครับเชฟเชฟ
โอ้ตอนนี้ฝนที่สนามแรงครับ
อ่าครับเชฟก้อยครับเป็นผู้ที่ปรุงอาหารครับขอบคุณมากดูเพชรนี้อ้าวแม่ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอ้คุยกันไม่รู้เรื่องเลยแล้วครับฝน แล้วครับ
ก็ฝาก
โอ้ถ้า
ทีมงานไลฟ์สดว่าไงครับไหวไหม
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
อ่า
ได้อยู่ฝากประชาสัมพันธ์นะครับท่านที่ อยู่ใกล้สายไฟนะครับเพราะว่าเรามีสปอตไลท์นะครับให้ท่านเช็คอยู่ในรัศมีของท่านนะครับเพราะว่าฝนตก ทางทีมงานเป็นห่วงในเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับท่านเช็คตัวเองนะครับท่านเช็คตัวเองเพราะว่า มันมืด นะครับ
เสา เสาเต็นก็ดีนะครับเสาเต็นก็ดีบางทีกระแสไฟอาจจะรั่ว
ครับอยู่ให้ห่างนะครับเน้นความปลอดภัย
นะครับ เออ save ตัวเองครับ save ตัวเองเอาดูกันต่อครับดูกันต่อ อ่า
ถ้ามันตกแรงจริงๆถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์โดยจะไม่แจ้งเลยนะครับต้องเข้าความเข้าใจกันครับ
สนามแห่งนี้เล่นได้สบายครับ ฝนตก มาก็เล่นได้
เพราะว่าตอนนี้ฝนค่อนข้างแรงมากครับที่สนาม
นะครับต่อ
ระบบระบายน้ำนี่ถือว่าโอเคครับ
ถ้ามันลมนี่ก็
อ่า
ขออนุญาตไลฟ์ครับ
ใช้ระบบเดียวกับโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับของแมนยูนะครับ
นั่นแหละครับนั่น นะดูกันต่อครับดูกันต่อ อ่ะ พอเจริญทรัพย์แม่ เอาละครับจิ้มต่อมาไปที่เจ้า ธัญรัตน์ยก ลูกนี้แม่เอาละครับเป็นทางฝั่งของพอเจริญทรัพย์ล็อกลูกนี้นี่มาแล้วแทงดอกไปทางกาขวา
แม็กแม็ก
ลุยแหลกขึ้นมาเอาแล้วเป็นจังหวะได้เปรียบลองยิงตามมาลูกนี้โอ้โห
แม็ก แม็ก
เอาดูก่อนดูก่อนครับ
แม็กแม็ก
นะ
แม็ก
ก็อยู่ในดุลยพินิจของผู้ตัดสินเลยครับเพราะว่าน้ำ เริ่มหนาแน่นนะครับเริ่มเริ่มหนาแน่น
แม็ก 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 ล่มเอาร่มเล็กหน้ารถให้หน่อยร่มเล็กหน้ารถอันหนึ่งอะ
โอ้ ครูหมีกลับบ้านไม่ได้หรอกกลับมากลับมาครูหมี ไปถึงไหนเลยน้องนี่น้องบานี้ เออ โทรไปบอกแม่บ้านเลยบอกว่าติดฝนกลับไม่ได้
โอ้ตอนนี้ฝนที่สนามนี่แรงมากครับ แต่โชคดีที่มันไม่มีลมครับ
อ่ะ
ตกแรงครับแต่ไม่ลม
ขอบคุณครับท่านผู้ชมครับบางคนก็อิ่มแล้วก็บอกว่ากลับบ้าน
ทำให้ออนไลน์ยังสามารถถ่ายทอดสดได้ครับทั้งสองช่องทางเหมือนเดิมครับ
เช็ดปากแล้วเธอก็จากไป อ่ะ
ผู้ชมในหน้าจอน่าจะเห็นครับตอนนี้ผมว่าเห็นเม็ดฝนมากกว่านักฟุตบอลแล้วครับ
เกมในสนาม ยัง ไม่มีสกอร์เกิดขึ้น เอาดูเกมนี้แหม ผลก็เริ่มจะมาเป็นละลอกละลอกเอาดูกันต่อครับดูกันต่อ เดินดูแบบลูกนี้เจ็ดอีกทีนึงครับพอเจริญทรัพย์ พอเจริญทรัพย์ อ้าวซุ้มพอ ไปยังไงไปยังไง อ่ายังอยู่ในครึ่งเวลาแรกอยู่ครับครึ่งเวลาแรกอยู่ โอ้ขอบคุณเลยครับท่านผู้ชมผู้เชียร์ครับ ไม่หนีครับไม่หนีเพราะว่าไม่รู้จะหนีไปไหนครับ หนีไปก็เปียกเอาดูเอาแล้วพอพอเจริญทรัพย์ จริงไหมลูกนี้แม่ ติดเซฟกับผู้รักษาประตูครับทุบไปได้ ผู้รักษาประตูครับเคลียร์แล้วก็ทุบออกไปได้
เดินไปเลยเดินไปเลยโอเค
อ่าเอาเป็นไงเจ้านุกเกอร์ โอ้ สถานการณ์จะไปยังไงครับเนี่ยเอา ผมไม่ว่านะครับเพราะว่าเป็นฤดูของเขาเป็นฤดูฝน
สถานการณ์นี้ให้ ผู้ตัดสินนะครับเป็น ผู้ประเมินนะครับถ้าท่านตัดสินได้ก็น่าจะดำเนินการต่อ แต่ถ้า ท่านตัดสินวิสัยทัศน์ในการมองเห็นเรื่องของต่างๆนะครับถ้ายังไม่ได้ก็หยุดได้ นะครับทางรายการจัดการแข่งขันให้ยกให้เป็นการตัดสินใจของผู้ตัดสินนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนเป่า
อ่ะ หมดเวลาครับในครึ่งเวลาแรก หรือว่ายุติ เกมอ่ะเดี๋ยวรอ ความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
ก็ต้องทำใจนะครับเพราะอยู่ในช่วงหน้าฝนเพราะว่าผู้ชมผู้เชียร์หรือแม้กระทั่งนักกีฬาเองน่าจะเข้าใจดีเนาะป๋าเนาะ ว่าอยู่ในช่วงหน้าฝนทำใจ เออ ตกมาเย็นดีนะนุกนะ <laughs> เออเย็นดีเย็นดี ไม่เป็นไรนะครับก็เจอหนักกว่านี้ก็ผมเชื่อว่านักเตะหลายๆท่านนะครับผ่านมาเยอะแยะมากมาย
ผู้ตามมามาก่อนครับจะเพิ่งไปจับอึ่งครับ
นะครับตกแค่นี้ถือว่า เออเป็นเรื่องปกติ สุดท้ายแล้วก็ อยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับ ผู้ตัดสินมีวิสัยทัศน์ในการตัดสินเป็นหลักนะครับเรายึด ผู้ตัดสินเป็นหลักนะครับทางรายการจัดการแข่งขันถ้าท่านตัดสินได้เราก็ต่อได้ต่อเนื่องได้ แต่ท่าน วิสัยทัศน์ในการมอง ไม่ชัดหรือมองไม่เห็นในเนื่องจากฝนตกนะครับท่านก็แจ้งแจ้งได้นะครับแจ้งทางฝ่ายจัดได้นะครับไม่มีปัญหา แต่ผมเชื่อว่าผู้ตัดสินชุดนี้นะครับ อึดทนนานอยู่แล้วนะครับทุกท่าน เพราะว่ามีหัวหน้าผู้ตัดสิน อย่างเช่นอาจารย์นรพัฒน์ผ่องสุขนี่อึดทนนานนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับน้องๆผู้ตัดสินนะครับ หลายๆท่านนะครับ หลายๆท่านก็ก้าวขึ้นเข้าไปสู่ ในระดับ ไทยลีกสามนะครับมีใบต่างๆการันตี ในเรื่องของสายผู้ตัดสินนะครับไม่ว่าทางพี่ใหม่ของเราเนี่ยครับเปาโอนี่แหละครับขาวๆหล่อๆเนี่ย ยังไม่มีเมียนะเปาโอนะ มีแต่ลูกเออ นะครับก็หลายๆท่านนะครับ มีใบการันตี ในการตัดสินอย่าง แน่นอนนะครับเพราะว่าเราคัดสรรมาอย่างดีนะครับในทีมงานผู้ตัดสินอาจจะ บางจังหวะ เป็นเรื่องธรรมดานะไม่มีจังหวะที่ถูกใจ ทุกทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่มันเป็นมนต์เสน่ห์ของฟุตบอลเดินสายนะครับหนึ่งเรื่องของสภาพสนาม ผมเชื่อแน่ว่า ฟุตบอลเดินสาย สนามแต่ละสนามไม่มีสนามไหนที่เหมือนกันสักสนามแน่นอน อันนี้คืออันดับแรก ข้อที่สองก็คือเรื่องของกรรมการ อันดับสามก็คือสิ่งแวดล้อมในการระบบในการ ตัดสิน ในระบบในการจัดการ นะครับนักฟุตบอลเดินสายจะรู้ดีนะครับท่านส่งทีมมาแล้วท่านต้องยอมรับให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นสภาพสนามหรือว่าคำตัดสินต่างๆนะครับ ทางฝ่ายจัดไม่สามารถ หรือว่าแม้แต่ใครก็ตามนะครับไม่สามารถจะไปแก้คำตัดสินได้ ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด นะครับตรงนั้นนะครับนักกีฬาที่ดี ต้องยอมรับในคำตัดสิน
อ่าเหลืออยู่สามสี่คู่ครับผลใจร้ายครับผลใจร้าย อ่ะมาดูกันต่อครับช่วงเวลาหลัง อย่างศูนย์ประตูต่อศูนย์ คู่ต่อไปนี่ให้น้องวินเนอร์กับกนกรัตน์อ้าวเป็นประตูจนได้ครับเป็นประตูจนได้
เสมอเลยใช่ไหมครับเนี่ย เสมอหรือว่าหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับเอาแล้ว เข้าใครออกใครแล้วครับเนี่ยเสมอ เออนำไปแล้ว เสมอเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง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 ใช่ไหม หนึ่งศูนย์ เออ เจริญทรัพย์ หรือว่าทุ่มใจอยู่มันสลับเสือกัน
โอ้ต้องกราบขออภัยเลยครับหลังจากคู่นี้ที่ไม่น่าจะไหวแล้วครับตอนนี้ในออนไลน์ เพราะว่าลมค่อนข้างแรงครับ ลมแรงมากๆเลยครับตอนนี้ครับต้องกราบขออภัยแฟนคลับเลยครับ
ทีมงานไลฟ์สด ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเข้าใจเพราะว่าฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจ นะครับอาจารย์ประเมินสถานการณ์เอาเองนะครับอาจารย์
ครับผมได้ครับ
นะครับถ้าไม่ไหวก็ไม่เป็นไรนะครับผมห่วงเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะครับไม่เป็นไร ครับอาจารย์ตัดสินใจได้นะครับ
โอ้ตอนนี้ลมแรงมากครับต้องกราบขออภัยเลยครับตอนนี้